สวัสดีครับ พวกเรา last4Ever Studio กับรายการ OneOkBox และของเล่นที่เราจะนำมา Unbox and Review ในคลิปนี้นั่นก็คือ 30 Minute Mission SPINATIA FENCER Type ก็เป็นตัวที่ 3 นะครับ จากกองกำลังที่ 3 ของโลก 30 Minute Mission ซึ่งดูจากหน้าปกกล่องเนี่ยสรีระดูมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าเจ้าตัว Spinatio ที่เราได้ทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้เนาะที่เป็น Samurai Type กับ Ninja Type ตัวนั้นดูจากสรีระเนี่ยดูมีความเป็นผู้ชายมากกว่าเจ้าตัว Spinatia และแน่นอนครับว่า Spinatia มาพร้อมกับชุดเกราะสีม่วงที่เป็น fencer type แล้วก็พร้อมกับอาวุธที่เป็นดาบคู่ 2 อัน ก็เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูนะว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นฝากทุกคนกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง last4Ever Studio ของเราด้วยนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามา unbox and review กับเจ้าตัว 30 minute mission SPINATIA FENCER TYPE กันเลย ไป ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับกับ spinatia เท่าที่ลองดูเทียบกับ Spinatio เนี่ยก็จะแตกต่างกันอยู่ตรงที่ช่วงของ body เนาะ ตรง body เนี่ยก็คือเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าของ spinatia จะดูมีขนาดเล็กกว่า ตรงทั้งหน้าอกแล้วก็ตรงส่วนท้อง แต่ Spinatio จะดูหนาเป็น body ที่หนากว่า ก็ตามสรีระของผู้หญิงกับผู้ชายครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างเห็นได้ชัดก็น่าจะเป็นเรื่องของตรงส่วนหัวเนาะ ของ Spinatio เนี่ยตัวหัวจะเล็กค่อนข้างเล็กมาก แต่ของ spinatia จะดูใหญ่กว่า จุดที่แตกต่างกันชัดๆน่าจะมีอยู่แค่2จุดเนี่ยครับจะเป็นส่วนเรื่องของ body กับส่วนหัวเนาะ แต่ส่วนอื่นเท่าที่ดูส่วนแขนหรือขาหรือเอวลงไปเนี่ยก็ แทบจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยครับแค่เปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อย ให้ดูมีความเป็นผู้หญิงมากกว่า ตัว Spinatio ที่เป็นแบบดูเหมือนผู้ชายมากกว่าเนาะ ส่วนจุดขยับก็เท่าที่ดูจากการประกอบต่างๆน่าจะเอามาแบบเดียวกับ Spinatio ครับ ไม่น่ามีการเปลี่ยนแบบอะไรมาก แค่เปลี่ยน ดีไซน์เล็กๆน้อยเฉยๆแต่จุดขยับนี่แทบจะเหมือนกันเลย แขนก็พับได้ประมาณนี้ หมุนได้อย่างนี้ กางแขนได้ ข้อมือหมุนได้ ส่วนหัวก็เหมือนกันครับ หมุนได้เงยก้มแต่เอียงด้านข้างไม่ได้นะซ้ายขวาได้แค่นี้ ส่วนลำตัวก็เอียงมาได้ถึงขนาดนี้ครับ แทบจะ90องศาเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา เอ็นไปข้างหลังกับมาข้างหน้าไม่ได้นะ ได้แค่นิดเดียว ส่วนตรงลำตัวก็หมุนได้360ช่วงเอว หมุนได้เหมือนกันครับ ส่วนตรงขา กางได้ ประมาณนี้ หมุนไปข้างหลัง ได้ประมาณนี้ไปข้างหน้า ได้ประมาณนี้นะ ไปข้างหลังจะได้เยอะกว่านะแต่ไปข้างหน้าจะติดอยู่ได้แค่ประมาณนี้ แต่ก็ไปได้ถือว่าไปได้เยอะครับ ส่วนช่วงขาที่หมุนได้360นะ ทั้งสองข้าง ตรงเข่าจะมี2 step เนาะก็คืองอตรงนี้ได้แล้วก็งอข้อตรงนี้ได้อีก ก็จะพับมาประมาณนี้เลย อันนี้คือสูงอันนี้คือสุดของเขาแล้วคืองอเข่าได้ขนาดนี้แต่ไปข้างหน้าไม่ได้นะ ข้อเท้าเช่นกันครับ มาได้สุดประมาณนี้ ถอยหลังได้แค่นี้ แล้วก็หมุนไม่ได้นะบิดข้อเท้าบิดได้แค่นี้นิดหน่อย ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับจุดขยับของ Spinatia ก็แทบจะเหมือนกับ Spinatio เลยจะมีแค่จุดแค่ body กับหัวเนาะที่ขนาดไซส์ที่แตกต่างกัน โอเคนะเดี๋ยวเราลองมาใส่เกราะของ fencer type กัน เสร็จเรียบร้อยครับกับ Spinatia และ part อาวุธชุดเกราะ Fencer Type ก็ส่วนตัวต้องบอกว่าชอบนะเรื่องของดีไซน์ตัวหุ่นเองหรือตัว part อาวุธชุดเกราะเนี่ยที่ทำออกมาให้เข้ากับตัวหุ่นที่มีสรีระเป็นผู้หญิงมากขึ้นเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวแรกของไลน์ 30 Minute Mission เลยที่ทำออกมาเป็นหุ่นยนต์ที่มีสรีระเป็นแบบผู้หญิง น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนนะที่ชอบหุ่นโมเดลที่มีสรีระเป็นผู้หญิงแต่ยังมีความเป็นหุ่นยนต์อยู่แทบ 100% ทีนี้พูดถึงในเรื่องจุดขยับหรือตัวหุ่นเองของ Spinatia เนี่ยแทบจะก๊อปแบบมาจาก Spinatio ตัวก่อนหน้านี้เลย แต่ก็จะมีจุด ที่แตกต่างกันอยู่นะอย่างเช่นช่วงลำตัวเนี่ยของตัวหุ่น Spinatia เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วก็ช่วงหัวของหุ่น Spinatia จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แต่ส่วนแขนหรือช่วงเอวลงไปจนถึงเท้าเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันกับ Spinatio เลย จะแตกต่างกันจะเป็นเรื่องของ detail ดีไซน์ต่างๆหรือ mechanic บนตัวหุ่นเนี่ย ที่อาจจะทำให้เข้ากับตัวสรีระ ผู้หญิงเนาะอย่างเช่นรองเท้าหรือช่วงเท้าเนี่ยจะเป็นดีไซน์ออกมาคล้ายๆส้นสูงของ Spinatia แต่ของ Spinatio เนี่ยจะเป็นแบบเล็กๆแบนๆเนาะ ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับแล้วสำหรับใครที่ชอบของเล่น 30 Minute Mission เนี่ย ฝากกด subscribe like share กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง last4Ever Studio ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆเนาะ และสำหรับคอมเมนต์แนะนำติชมเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับใต้คลิปนั้นๆเลยยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ จะได้มาปรับปรุงพัฒนาช่องกันต่อไปเนาะ แล้วก็ทางช่องเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับชื่อเพจ last4Ever Studio เลย สามารถเข้าไปกดติดตามอัปเดตข่าวสารของเล่นได้เลยนะครับที่เพจเราจะมีแอดมินคอยอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นของเล่น 30 Minute Mission หรือ Gundam หรือ Kamen Rider หรือของเล่นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ต่างๆมากมายเลย ไงฝากเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวไงผมขึ้นลิงก์เพจไว้ใต้คลิปตัวนี้เลย และ คลิป OneOkBox คลิปต่อไปเราจะมา Unbox and Review ของเล่นอะไรกันนั้น เจอกัน
Party not stop like. Party not stop, not stop like. Party not stop like. Party not. The party not stop, not stop like.